เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น KF's Xtra อย่างเช่นเดิมนะคะ ก็มีกองไพ่ให้เลือกนะคะอ่าโดยเลือกเพียงหนึ่งกองแต่เพียงเท่านั้นที่รู้สึกว่าชอบในศิลปะหน้าไพ่นะคะเอ่ออย่างเช่นเดิมนะคะ คุณสามารถฟังสองกองได้ไม่ว่ากัน แต่คำทำนายของคุณได้แค่หนึ่งกองแต่เพียงเท่านั้น บางคนชอบฟังเพลินๆก็เปิดยาวได้เลยไม่ว่ากันนะคะอ่ะหัวข้อวันนี้ก็คือ เตรียมรับเรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องเรื่องนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นหรือเหตุการณ์นั้นคืออะไรนะคะเรามาตกลงกันอย่างเช่นเดิม กองหน้าไพ่ไม่ต้องเลือกจากความหมายไพ่นะคะ ให้เลือกจากศิลปะหน้าไพ่ล้วนๆจาก feeling ของเราเลยนะคะ ว่าชอบกองไหนก็เลือกกองนั้นนะจ๊ะเรามาเริ่มแนะนำเลยกองที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่ที่ชื่อว่า Seven of Cups นะคะอ่าก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆอ่าค็อกเทลหรือม็อกเทลนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้สวยงามมากๆนะคะ สีสันสดใสมากมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบกองนี้หรือศิลปะหน้าไพ่ของกองนี้ให้เลือกกองนี้ได้เลยค่ะ กองที่สองนะคะ ชื่อว่าไพ่ Six of Cups นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นหกถ้วยนะคะ ที่จะมีเป็นออกแนวแบบไอศครีมซันเดย์อ่าประมาณนี้นะคะนี่อ่ามีทั้งหมดหกถ้วยเลย แล้วก็มีสีสันสดใสเหมือนกันนะคะอ่ามีทั้งแบบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าถ้าชอบกองนี้หรือกองที่สองนี้ให้เลือกกองนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกท่านทำใจร่มทำใจเย็นนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเลือกเพียงหนึ่งกองที่เรารู้สึกว่าสะดุดตาในศิลปะหน้าไพ่ของเขามากที่สุดค่ะ เริ่มค่ะ ถ้าคุณเลือกหนึ่งกองได้แล้วนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ใครที่เลือกเป็นไพ่ Seven of Cups นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่า เตรียมรับเรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องเรื่องนั้นคืออะไรก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะเรามาดูกัน Beginning Promise of the future Innocence อันนี้เป็นไพ่อักษรรูนนะคะ Tiwaz Ehwaz Othala Justice, Ace of Pentacles, Knight of Wands, Eight of Swords, The Strength, Ace of Cups, Queen of Swords, ท้าววิรุณปักค่ะ แล้วก็ท้าววิรุณหก โอเค เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความรู้สึกของคุณหนึ่งใบก่อนนะคะ ว่าไพ่ต้องการที่จะแนะนำหรือบอกกล่าวอะไรนะคะ โอเค ไพ่ได้ใบนี้นะคะ Every ending leads to the new beginning นะคะ ช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆมากมาย หรือข่าวดี หรือพลังงานดีๆนะคะ หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่เหมือนคำว่า beginning นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่มันอาจจะต้องเป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างเสียก่อนเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ ฉะนั้นไพ่อะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าบางท่านที่ผ่านมาหรือตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ก็ตามแต่นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเออเผชิญหน้ากับความวุ่นวาย หรือว่าความแบบที่เราต้องจัดการหลากหลายเรื่องมากๆไอ้นู่นก็ต้องแก้ไขไอ้นี่ก็ต้องทำงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่เข้ามา มันอาจจะมีหลากหลายเรื่องที่เราต้องจัดการ แต่มันอาจจะเป็นสำหรับบางท่านอาจจะบอกว่าเออเจอแบบเหมือนเอ่อมรสุมชีวิตมากเลย หรือเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเราเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราทุกคนค่ะ กิ่งฟ้ามองว่าทุกคนเจอได้แม้กระทั่งกิ่งฟ้าเอง มันก็อาจจะเจอเรื่องดีเรื่องไม่ดีอ่าแต่ทุกอย่างกิ่งฟ้าก็เชื่อว่ามันจะตั้งอยู่อ่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันมีอยู่แค่นี้นะคะ นั่นคือสัจธรรมของชีวิตเนาะ แต่หลักๆเลยกิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่าแล้วกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ ไม่ว่าคุณเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ถ้าคุณกำลังเจอสิ่งสิ่งนั้น เดี๋ยวอีกไม่นานพายุอ่าก้อนลูกนั้นเนี่ยมันกำลังจะจบลงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะอ่าแล้วก็ที่สำคัญทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นสิ่งดีไม่ดีกิ่งฟ้าจะพูดเสมอว่าเป็นสิ่งดีนั่นคือประสบการณ์นั่นคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้นะคะ แต่หลักๆเลยกิ่งฟ้ามองว่าบางคนอาจจะบอกไม่ได้เจอกับมรสุมเลยค่ะอาจารย์ แต่มันอาจจะเป็นความที่เรากำลังสับสนกำลังกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจว่าเอ๊ะจะต้องจะจัดการยังไงดีฉันจะตัดสินใจยังไงดีฉันจะต้องเลือกยังไงดีกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าลึกๆแล้วคุณเองอ่ะมันเหมือนมีความกังวลเรื่องอนาคตเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ผิดที่เราจะกังวล แต่กิ่งฟ้าอยากให้คุณพยายามอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ วางแผนเพื่ออนาคตได้ค่ะไม่มีปัญหา เพราะว่าอนาคตมันก็ไม่แน่นอนเนาะวันนี้เราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามัวแต่กังวลเรื่องอนาคตทุกๆวันทุกๆนาทีทุกๆนาทีอะค่ะมันก็จะทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ ฉะนั้นพยายามอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วกิ่งฟ้ามองว่าคุณสุดยอดแล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยยังดีไม่พอค่อยปรับปรุงแก้ไข ค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างมัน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 มีเวลาที่แบบสามารถแก้ไขได้อยู่อะค่ะสำหรับตัวคุณไม่ต้องห่วงนะคะ แต่หลักๆเลยนะคะ ช่วงนี้กิ่งฟ้าก็ยังเชื่อว่ามันมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีบางคนอาจจะบอกว่าจบงานเก่าไปเริ่มงานใหม่ จบโปรเจกต์เดิมเริ่มงานใหม่ บางคนอาจจะบอกว่าต้องอ่านทบทวนหลากหลายหลากหลายตำราเรียนมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะช่วงนี้แต่จริงๆช่วงนี้เรื่องการเรียนการสอบการศึกษาค่อนข้างโอเคนะคะดีนะคะแต่มันอยู่ที่ความเพียรพยายามของคุณด้วยถ้าเราอยากสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดีหรือว่าเราบอกเราอยากเรียนต่อเรียนเพื่อต่อยอดเอ่อเรียนเป็นแบบคอร์สสั้นๆทำได้หมดเลยค่ะถ้าเรามีความตั้งใจเพียรพยายามที่จะเรียนจะศึกษาช่วงนี้ดีดวงขึ้นในเรื่องของสติและปัญญาเรื่องการเรียนการศึกษารวมตรงนี้หมดเลยนะคะอ่าแล้วก็เนี่ยไพ่ขึ้นทั้งเป็นอ่าพับ beginning พับ beginning ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเป็นอักษรรูนโอเทล่าส่วนมากแล้วคือเป็นไพ่ของการเรียนรู้ของการจดจำสติปัญญาดีหรือความเป็นผู้ใหญ่หรือเรากำลังเติบโตจากประสบการณ์ที่เราเจอนะคะว่าไพ่มันขึ้นเหมือนแบบ มีมีความคิดที่ดีขึ้นเรียนรู้ได้ดีมากขึ้นรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำมากยิ่งขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะเจอบททดสอบที่มันอาจจะยากแต่สุดท้ายเราผ่านมันมาได้แล้วช่วงนี้ถ้าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้รับความยุติธรรมตอนนี้เราจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนแต่ถ้าเราทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นเสมอก็คือถ้าคุณทำดีคุณได้แบบนั้นคุณทำไม่ดีคุณก็ได้แบบนั้นกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครแต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราเพียรพยายามมาโดยตลอดสิ่งที่เราเพียรพยายามสิ่งที่เราตั้งใจจะส่งผลในวันนี้ที่ดีแต่ถ้าเราขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นน่ะทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะแต่ช่วงนี้หลักๆเลยกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ของคุณน่ะคุณมีโอกาสได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่มันก็จะมีคำเตือนเล็กน้อยว่าอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้อย่าไปเชื่อมิจฉาชีพหรือมิจจี้ทุกอย่างต้องฟังหูไว้หูทุกอย่างต้อง ไต่ตรองไต่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเชื่อคนง่ายหรือว่าเออเออเอออห่อหมกไปอะไรเงี้ยโดยที่เรายังไม่ทันได้ดูรายละเอียดดูข้อมูลเลยนะคะสมมติเราจะร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใครต้องมีสัญญาและลักษณะที่ถูกต้องตามกฎหมายสมมติเราจะลงทุนอะไรถ้าเราลงทุนอะไรที่มันไม่เป็นความเสี่ยงมากอะกิ่งฟ้ามองว่าโอเคแต่ถ้าอะไรที่เรารู้สึกเป็นความเสี่ยงเราต้องวางแผนต้องดูดีๆว่าเราจะทำได้ไหมเราจะรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ไหมทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะโทษอย่างอื่นไม่ได้เลยอยู่ที่ตัวเรานะคะแล้วช่วงนี้ขอให้คุณคิดก่อนพูดก่อนสื่อสารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพูดพิมพ์แชทคุยหรือการโพสต์อะไรต่างๆบนโลกออนไลน์ต่างๆช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังนะคะคือบางคนอาจจะบอกว่าเจอกลลวงหรือความหลอกลวงอะไรบางอย่างผ่านออนไลน์ก็ได้ฉะนั้นเลยบอกสมมติบางคนบอกว่าเออช่วงนี้กำลังแบบเอาตรงๆคืออาจจะแบบว่าเล่นแอปพลิเคชันในการหาคู่อะไรต่างๆดูดีๆมิจฉาชีพหรือคนจริง <laughs> หรือว่าช่วงนี้เนี่ยอย่าไปคลิกลิงก์แปลกอ่าแล้วก็อย่าไปเชื่ออะไรบางอย่างที่เราได้ยินมาบางทีต้องเอะใจก่อนนะประมาณนี้นะคะ ไพ่ก็ขึ้นเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเราระมัดระวังตัวไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะแต่ถ้าเราไม่ระวังตัวบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นแบบในเรื่องของการหลอกลวงมันเกิดขึ้นได้นะคะฉะนั้นตรงนี้ดูเป็นแนวทางไม่ใช่เราดูดวงแล้วเครียดไม่เอานะคะถ้าดูดวงแล้วเครียดอย่าดูถ้าดูดวงแล้วเป็นมนุษย์เหนือดวงหรือว่าดูแล้วเพื่อเอาแบบไปปรับปรุงหรือเอาเป็น guideline ให้กับตัวเองดูต่อไปได้เพราะว่าเนี่ยมันจะเป็น guideline ให้ดีสำหรับตัวคุณแต่ ช่วงนี้โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ เป็นของคุณมากๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้คุณแค่ต้องบุกต้องลุย ต้องทำงานเยอะทำงานหนักนิดนึงนะคะ ขอส่งกำลังใจให้คุณมากๆ คุณทำได้ แล้วก็ที่สำคัญจะไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองหรืออสังหาริมทรัพย์ หรือบางคนอาจจะได้มาในเชิงมรดกตกทอด หรือว่าผลประโยชน์ต่างๆ คุณได้มาแน่นอน และแปลกนะของคุณเนี่ย ช่วงนี้มันมันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่คุณได้เรียนรู้จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการเรียนรู้ในเรื่องเนื้องานเป็นได้หมดเลยนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะถ่ายทอดวิชาให้แก่ผู้อื่นได้ หรือบางคนเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องแบบให้วิชาความรู้คนอื่นช่วงนี้ดีนะคะ คุณจะดูน่าเชื่อถือ มีคนให้เกียรติเรา มีคนเคารพนับถือเรา เรามีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างมากนะคะ แล้วช่วงนี้จริงๆจะบอกอีกหนึ่งอย่างในกรณีที่เราจะบอกว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนงานได้ไหม มันก็เปลี่ยนได้แต่มันจะทิ้งตัวตนเดิมตัวเองไม่ได้ อย่างเช่น สมมุติว่า เราเองอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของ เอ่อเป็น อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เราจะทิ้งความเป็นครูบาอาจารย์ จะทิ้ง วิชาความรู้ของเราไม่ได้ มันเหมือนกับว่าสมมติเราจะย้ายงานไปที่ใหม่ เราก็ยังจะต้องเป็นครูบาอาจารย์อยู่นะคะ แต่อาจจะแค่เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน เปลี่ยนที่สอนอะไรเงี้ย เป็นตัวอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยๆนะคะ แล้วก็ไพ่มันเลยขึ้นอะไรบางอย่างที่มันยังมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่ยังยึดติดอยู่ หรือว่าสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่เราต้องสานต่ออยู่ แต่มันสามารถเป็นได้พวกอสังหาหรืออะไรที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องมรดก คืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางคนอาจจะต้องไปสืบทอดอะไรบางอย่างต่อจากผู้อื่น หรือบางคนอาจจะไม่ได้เชิงเป็นคำว่ามรดกก็ได้ แต่บางคนอาจจะเพราะว่าเรื่องการทำงานของคุณเราต้องไปสืบทอดในเรื่องหน้าที่ของผู้อื่น หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีโอกาสที่จะโดนทาบทามในตำแหน่งต่างๆ ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไพ่ช่วงนี้ถ้าจะทำบุญอะไรแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะคะ อย่างเช่น ที่ไหนมีการ สร้างหรือบูรณะเมรุเผาศพร่วมบุญไปเลย ห้าบาทสิบบาทก็ได้ เอาแบบที่เราไม่เดือดร้อน หนึ่งบาทก็ได้ ถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์และใจใจสูงอะค่ะได้หมดเลย แล้วก็ทำบุญอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องถ้าเรามีเหตุจำเป็นจะต้องไปร่วมงานสีดำก็ร่วมบุญไปเลยนะคะอ่าหรือว่าอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลได้หมดค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลต่างๆ ที่อาจจะเป็นคนยากไร้ที่เราอาจจะไม่ต้องบริจาคเป็นเงินก็ได้ ถ้าเราบอกว่าเราอยากบริจาคเป็นสิ่งของก็ย่อมได้นะคะทำบุญลงศพก็ได้ หรือถ้าบางคนสะดวกในการบริจาคเลือดก็ไปบริจาคเลือดได้เลยนะคะ ช่วงนี้ไพ่เขาขึ้นเตือนหลายรอบเหมือนกันเนาะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนไหนมาดีมาไม่ดี หรือว่าเราเองจะมองเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นว่าคนไหนเราควรเข้าใกล้คนไหนเราควรถอยออก พลังงานมันขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าเราจะเห็นแบบอะไรบางอย่างทะลุปลุกโปร่ง หรือเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่มากขึ้นกว่าเดิม หรือประสบการณ์ หรือว่าเซนส์ของเรามันจะสอนอะไรบางอย่างให้กับเราได้ ช่วงนี้นะคะบางท่านเนี่ยถ้าคุณมี plan ที่จะมีบุตรมีลูกก็มีโอกาสที่จะมีได้ หรือบางคนอาจจะเป็นการรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็ได้นะคะ อีกมุมนึงช่วงนี้บางคนอาจจะโฟกัสที่บุตรลูกหรือบริวาร หรือว่าโฟกัสในเรื่องของการ เเขาเรียกว่าบางคนบอกมีธุรกิจอาจจะต้องมีบริวารมีลูกน้องหรือว่าอาจจะต้องดีลกับผู้คนเยอะหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเข้าหาผู้คนเยอะอาจจะมี connection เพิ่มก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องดูแลหลากหลายฝ่ายหลากหลายอย่างมากๆเหมือนแบบเป็นหนึ่งแบบสมมตินะเปรียบเปรยเป็นอาเจ้ที่ต้องดูแลทุกอย่างคือเราไม่สามารถที่จะแบบนอนเฉยๆอยู่บ้านได้เราอาจจะต้องไปควบคุมงานตรงนั้นด้วยตัวของตัวเราเองด้วยถึงแม้เราจะเป็นเจ้าของอ่าประมาณเนี้ยเป็นต้นนะคะช่วงนี้โอกาสต่างๆมันเข้ามาอย่างรวดเร็วหรือว่ามันอาจจะมีงานอะไรบางอย่างที่เราต้องรีบทำอย่างรวดเร็วหรือมันอาจจะแบบมีกำหนดการหรือ deadline ที่รีบมากๆเหมือนแบบไฟลนก้นเลยช่วงนี้ฉะนั้นวางแผนดีๆนะคะทำอะไรรีบทำให้เป็นเป็นระดับเป็นขั้นตอนจะได้ทำเสร็จให้ไวนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นช่วงนี้มันอาจจะแปลว่ามันมีโอกาสเข้ามาหลากหลายต้องรีบคว้าโอกาสเอาไว้หรือมันอาจจะมีงานที่มันแบบว่าที่แบบแบบมันกำลังจะถึง deadline เราต้องรีบมากๆในการทำแต่ก็ต้องดูความรอบคอบให้เยอะๆนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงนี้ไพ่ขึ้นว่าอย่าโลภมากลาภจะหายอย่าทำอะไรที่ต้องแบบเสี่ยงตัวเองหรือว่าเอ่อทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันมันจะเหมือนไม่มั่นคงอ่ะคุณเข้าใจไหมเหมือนทุกอย่างถ้าเราบอกเราบอกไม่เคยได้วางแผนเลยค่ะทำเลยอะไรเงี้ยคิดเลยทำเร็วจริงๆการคิดไวทำไวมันก็มีส่วนดีนะคะอ่าแต่บางคนคิดช้าไปก็ไม่ใช่ดีแต่เนี่ยไพ่มันขึ้นว่ายั้งตัวเองเอาไว้หน่อยสำหรับบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่วางแผนเลยปัญหาจะเกิดแน่นอนไพ่เลยขึ้นว่าโลภมากลาภจะหายและที่สำคัญถ้าไม่วางแผนดีๆบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะขาดทุนหรือมันอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องผลประโยชน์ตามมาได้นะคะอันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆนะแต่ช่วงนี้ในเรื่องของความสามารถเรื่องพรสวรรค์เรื่องความเก่งของคุณมันจะค่อนข้างที่จะแบบเปล่งประกายหรือชายออกมาค่อนข้างมากนะคะหรือบางคนอาจจะได้รับการชื่นชมในเรื่องศักยภาพและความสามารถพอสมควรเลยแต่หลักๆกิ่งฟ้ามองว่าชีวิตของคุณกำลังเจอความมั่นคงหรือว่าคุณเองอย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะ connection ของคุณหรือว่าคุณเองอาจจะต้องประชุมเยอะหรือว่าต้องเจอเจอผู้คนเยอะหรือช่วงนี้อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าอาจจะมีการรวมกลุ่มเป็นรวมกลุ่มรวมก้อนกับเพื่อนฝูงหรือการทำงานหรือว่าอาจจะแปลว่าต้องไปทำงาน collab หรือว่าร่วมงานกับผู้อื่นก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ชีวิตของคุณน่ะถ้าคุณหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิเป็นประจำอ่าหรือว่าอาจจะเป็นการทำบุญกุศลนะคะหรือการหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิชีวิตของคุณจะค่อนข้างที่จะดึงดูดอะไรเข้ามาง่ายมากๆคือถ้าสมมติคุณ มัวแต่คิดอะไรที่เป็นด้านที่มันไม่ดีมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาไวแต่ถ้าคุณคิดสิ่งอะไรที่มันสิ่งดีๆสิ่งง่ายๆสบายๆพลังงานขึ้นแบบความชิลความสบายความมีความสุขอ่ะมันจะเกิดขึ้นไวคือช่วงนี้พลังจิตของคุณอ่ะมันแรงแต่ต้องใช้จิตผสมกับหลักเหตุผลและหลักความเป็นจริงด้วยไม่ใช่ว่าเอ่อเรามีใช้ sense อย่างเดียวจิตหลุดนะจ๊ะต้องใช้ประกอบกับหลักความเป็นจริงด้วยแต่ช่วงนี้ sense ของคุณจะค่อนข้างแรงกับปกตินะคะแต่ช่วงนี้มันบางทีบางคนอาจจะบอกว่าอยากออกจากสิ่งเดิมสิ่งเก่าแต่มันยังไปจากสิ่งเดิมสิ่งเก่าไม่ได้แต่มันอาจจะไปได้แต่มันต้องเอาสิ่งเดิมสิ่งเก่าไปด้วยอ่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกพรสวรรค์มันทิ้งตัวตนตัวเองไม่ได้นะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นดวงอาทิตย์หรือเหมือนไพ่ The Sun นะคะความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์หรือช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าเป็นช่วงของคำว่ากำลังขาขึ้นกำลังดีขึ้นกำลังฟื้นตัวกำลังฟาดเคราะห์กำลังดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีในดวงชะตาของคุณก็เป็นได้ นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังเปลี่ยนแปลง หรือว่ากำลัง กำลังทบทวนอะไรบางอย่าง หรือว่ากำลัง ทบทวนบทเรียนที่ที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมา มันทำว่า เอ๊ะเราเรียนได้เรียนรู้อะไร เราได้ประสบการณ์อะไรจากตรงจุดนี้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าดวงของคุณกำลังดีขึ้นกำลังฟาดเคราะห์กำลังที่จะหมุนเวียนจากสิ่งชั่วร้ายกลายเป็นสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าจะบอกคือเพิ่มเติมก็คือบางคนเนี่ยอาจจะมี เราเองหรือมีคนมาสารภาพรักหรือเราไปสารภาพรักกับใครก็ได้ หรือบางคนอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่ช่วงนี้หัวใจจะค่อนข้างกลายเป็นสีชมพูก็เป็นได้สำหรับบางท่านนะคะโอเคก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมากๆเลยแล้วก็ถ้าท่านใดอยากดูเป็นดวงสิบสองราศีประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดนะคะเป็นดวงส่งท้ายปีเลยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกิ่งฟ้าจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description สำหรับดวงสิบสองราศีจะทำนายละเอียดขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะคะก็สามารถไปรับชมกันได้สำหรับวันนี้นะคะถ้าท่านใดต้องการที่สนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะท่านที่เลือกกองที่สองนะคะเป็นไพ่
สำหรับค่ะ
Six of Cups นะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะเตรียมรับเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอเคเรามาดูกันว่าไพ่ต้องการที่จะบอกกล่าวอะไรก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ Surrendered Enlightenment Determination ไพ่อักษรรูนนะคะ Manas Wanjo Ingus The Hangman Queen of Swords เอ่อขออภัยค่ะ Queen of Wands The Moon Eight of Pentacles Three of Wands Queen of Pentacles พระแม่คงคา พญาครุฑโอเค เดี๋ยวขอไพ่หนึ่งใบในการเช็คความรู้สึกของคุณนะคะว่าหรือไพ่ต้องการแนะนำแนะแนวอะไรกับเรานะคะ อ่าได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Scar may remain but the pain will fade นะคะ วันนี้หรือช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่นะคะกำลังจะจางหายไปนะคะโอ้ไพ่ขึ้นดีนะพยายามโฟกัสในสิ่งดีๆรอบๆตัวเพราะการมองโลกในแง่ที่ดีนะคะจะช่วยดึงดูดพลังงานความสุขเข้ามาในชีวิตอ่ะก็เหมือน law of attraction ที่กิ่งฟ้าพูดเสมอคือกฎของแรงดึงดูดของโลกมันมีอยู่จริงนะคะคุณคิดยังไงมันเป็นอย่างนั้นนะ อ่าเช่นเดียวกับพลังงานเอาจริงนะพลังงานกองนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่จะสื่อถึงว่าช่วงนี้ถ้าคุณอยากได้ดีอยากประสบความสำเร็จนะไพ่เขาบอกว่าคุณต้อง active ตัวเองอย่าขี้เกียจอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองอย่ากลัวเกินไปหรือว่ากังวลล่วงหน้าเกินไปหรือหรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนมันมี doubt อะค่ะ doubt มันหมายถึงแบบ กังวล คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ หรือว่ากดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าดูถูกตัวเองอ่ะจะพูดแบบนี้เลยนะคะแต่จริงๆกิ่งฟ้าพูดเสมอว่าอย่าดูถูกตัวเองใครจะดูถูกคุณคุณก็ห้ามดูถูกตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะเราอะเป็นเป็นตัวที่จะต้องขับเคลื่อนทุกอย่างอะค่ะฉะนั้นจงให้กำลังใจตัวเองแต่ถ้าเราผิดก็ว่าตามผิดก็ต้องปรับปรุงตัวเองนะแต่ถ้าเราว่าเฮ้ยเราไม่ได้ผิดอะไรหรือเราเราตั้งใจมากๆค่ะจงให้กำลังใจตัวเองต่อไปเหมือนที่กิ่งฟ้าก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วกิ่งฟ้าให้กำลังใจคุณเสมอนะคะว่าคุณทำได้แต่แค่ว่าทุกอย่างอะค่ะคนเรามันจะมีเวลาของมันบางทีวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราไม่เป็นไรวันนึงสปอตไลท์มันจะลงที่คุณเองนะคะมันก็จะเป็นของเราคือดวงเรามันมีขึ้นมีลงอะค่ะคุณจะเอาแบบชีวิตขึ้นอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะคะชีวิตเราขาลงอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันมีขึ้นมีลงเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่หลักๆที่กิ่งฟ้าจะบอกเลยถ้าคุณสมมติอยากทำงานได้ดีอยากสอบผ่านสอบได้อยากหาเงินได้เก่งขึ้นอย่าอายทำกินอย่ามีเงินน้อยและที่สำคัญอย่าขี้เกียจแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็พยายาม active ตัวเองแล้วก็ทำเท่าที่เราไหวแล้วก็ที่สำคัญพักผ่อนบ้างแต่ในกรณีบางคนบอกว่า active เยอะมากเลยค่ะอาจารย์ช่วงนี้หาเวลาพักผ่อนบ้างหาเวลาพักสมองบ้างบางทีเราทำงาน overload ทำงานมากเกินไปไม่ balance ตัวเองปัญหาก็เกิดก็คือทำให้เราจิตฟุ้งไม่มีความสุขหรือว่าสมองมันล้ามากๆหรือว่าบางทีมันพานไปเรื่องอื่นหรืออารมณ์บูดอารมณ์เสียอารมณ์สวิงได้เพราะว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือการทำอะไรที่ไม่เอาสมองไปพักบ้างนะคะหรือไปท่องเที่ยวบ้างหรือว่านอนอย่างกิ่งฟ้าจะจะนอนโง่ๆอยู่บ้านค่ะอันนี้ก็คือแนะนำนะคะนอนโง่ๆสบายมากจริงๆนะคะแนะนำเลยนะคะเพราะว่าไพ่อ่ะเขาแค่จะบอกเฉยๆว่าช่วงนี้มันเป็นแค่เรื่องภาวะจิตใจหรือภาวะความคิดที่เราอาจจะคิดไปล่วงหน้าหรือว่ามันเหมือนคิดไม่ตกกับบางเรื่องเท่านั้นเองนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าเออเครียดค่ะอยากทำออกมาให้ดีที่สุดอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดอ่ากังวลได้เครียดได้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดีถ้าเราเต็มทำเต็มที่แล้วกิ่งฟ้าพูดเสมอว่ามันดีที่สุดแล้วเราจะไม่เสียใจในสิ่งที่เราตั้งใจแต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเราควรเสียใจแล้วมาปรับปรุงตัวเองนะคะอ่าแต่ช่วงนี้ในเรื่องของ ความคิดสติปัญญาของคุณค่อนข้างดีนะกิ่งฟ้าเชื่อว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์การจินตนาการการก้าวกระโดดในชีวิตของคุณดีมากๆใครที่ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ดีมากๆนะคะแต่ไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้คุณเหมือนต้องการความปลอดภัยในชีวิตจริงๆเนาะแต่มองมุมนึงบางคนอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้อสังหาหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าการสร้างบ้านก็ได้เกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะมีโอกาสที่มีบางอย่างที่เหมือนเราอาจจะได้ของขวัญชิ้นโบแดงที่คนอื่นมอบให้ก็ได้หรือเราซื้อด้วยตัวเราเองก็ยังว่าได้นะคะความรักมีโอกาสสมหวังสำหรับบางท่านสำหรับบางคู่นะคะหรือถ้าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าความรักของคุณมันแบบดีมากๆอ่ะอยาก plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายหรือว่าอาจจะสร้างอนาคตด้วยกันก็มีโอกาสนะคะแต่ไพ่ก็จะพูดเลยว่าถ้าสมมติคุณเจอความรักที่ toxic นะคะไม่ว่าเราหรือเขา toxic หรือเอาเป็นว่าเข้ากันไม่ได้จริงๆหรือศีลไม่เสมอกันจริงๆก็ต้องพูดตรงๆนะว่ามีโอกาสที่จะหลุดพ้นออกจากกันนะคะคือถ้ามันใช่ก็ได้ไปต่อถ้าไม่ในช่วงนี้มันก็จะเหมือนเป็นการตัดขาดหรือว่ามันอาจจะมีเหตุทำให้เรารู้ว่าพอและ ไว้แค่นี้พอแล้วอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นอารมณ์นี้ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ คุณเองนะคะจะรู้สึกได้ว่ามันอาจจะเหมือนคุณกำลังมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาค่ะ คือบางคนคำว่าเหตุการณ์เดิมสิ่งเดิมสิ่งเก่าโอกาสที่เคยหลุดลอยไปอาจจะกลับมาก็ได้นะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเออมีโอกาสไป reunion เจอเพื่อนเก่าเจอมิตรภาพเก่าเจอคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบก็ได้ หรือบางคนอาจจะต้องกลับไปทำงานลักษณะงานเดิมสายงานเดิม หรือกลับไปร่วมงานกับคนคนที่เราเคยรู้จักก็เป็นได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่า งานนี้เราเคยผ่านมาแล้วเราเคยทำมาแล้วอะเป็นงานที่อาจจะง่ายสำหรับเราแล้วเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาในระดับหนึ่งและหรือว่าอาจจะโดนเรียกตัวหรือว่าเจ้านายเก่าหรือว่าเจ้านายเราอาจจะดึงตัวไปทำงานในลักษณะงานคล้ายๆกับเดิมก็ได้ซึ่งเรามีประสบการณ์ที่เราผ่านมาแล้วในระดับหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่ไพ่อะจริงๆมันจะบอกว่าอะไรที่มันไม่ดีมันจะปัดเป่าออกไปมันจะพัดผ่านปัดเป่าออกไปแบบไปที่อื่นเลยอะค่ะคือมัน ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะอยู่ในช่วงของการที่กำลังลองผิดลองถูกกำลัง แบบขอกำลังใจจากใครสักคนนึงซึ่งกิ่งฟ้าให้กำลังใจเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะผ่าน YouTube เนาะ แต่อีกหนึ่งกำลังใจก็คืออาจจะเป็นคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจคุณก็ได้คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเราเองต้องไปหาคนที่เป็น safe zone ของตัวเราอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้เหมือนกันบางทีการพูดคุยการเจรจาหรือหาผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นผู้รู้ต่างๆมันจะทำให้เราได้ไอเดียเพิ่มขึ้นหรือว่าทำให้เราเองอาจจะตกผลึกความคิดอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะชีวิตของคุณตรงนี้กำลังก้าวกระโดดเนี่ยเจริญก้าวหน้ากำลังขึ้นไปทีละ step เลยกำลังดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะแล้วช่วงนี้ถ้าเราทำอะไรด้วยใจบริสุทธิ์ตั้งใจเพียรพยายามนะคะสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะมีงานบุญมีงานมงคลเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะไปร่วมงานของผู้อื่นก็ได้แต่บางคนอาจจะมีการการการขึ้นบ้านใหม่หรืออาจจะนำพระมาสวดปีใหม่ก็ได้เป็นได้หมดเลยเหมือนแบบเขาเรียกว่าทำบุญบ้านทำบุญใหญ่ที่บริษัทเป็นได้หมดเลยแต่ช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องราวข่าวดีหรือความสิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวคุณช่วงนี้คุณจะมีไฟมากขึ้นหรือมันอาจจะแปลว่าไพ่อาจจะกระตุ้นว่าเออเราเองควรมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะแต่ระวังเรื่องอารมณ์ใจร้อนเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ช่วงนี้คุณจะมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นหรือว่าคุณเองอาจจะมี inspiration แรงบันดาลใจในการฮึดสู้ในด้านต่างๆช่วงนี้สภาวะจิตสภาวะใจของเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะกิ่งฟ้าก็ยังมองว่ามันอาจจะสวิงบ้างแต่สุดท้ายถ้าเรานั่งสมาธิเป็นประจำจิตของคุณจะแข็งมากนะหมายถึงว่า ถ้าเราเราสามารถ control จิตได้ control ความคิดของเราได้หรือว่าเราเองมีความสงบในใจถึงแม้ภายนอกอาจจะวุ่นวายก็ตามแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะสามารถ control สิ่งต่างๆได้พลังจิตหรือว่า sense ของคุณแรงมากๆนะคะแต่อย่าลืมใช้ sense ประกอบกับหลักความจริงและเหตุผลด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ไพ่ขึ้น sense ของคุณแรงจริงๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าจะทำบุญอะไรให้แนะนำทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวก อาจจะเป็นช้างหมาแมวหรือสรรพสัตว์อื่นๆอาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาลหรือว่าพวกของกินของบริโภคก็ดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเรื่องสุขภาพระวังในเรื่องอาการพวกหนาวหนาวร้อนๆหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลหรืออากาศเปลี่ยนแปลงหรือพวกภูมิแพ้ต่างๆนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้นะคะคุณเองอาจจะต้องใช้ความคิดความอ่านเยอะพอสมควรหรือว่าคุณอาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างในใจให้ list ออกมาเขียนออกมาเลยบางทีบางครั้งสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเขียนออกมาสิ่งที่เราวางแผนออกมามีโอกาสเป็นจริงนะคะหรือเป็นจริงในทางที่ดีนะที่กิ่งฟ้าหมายหมายถึงแต่ช่วงนี้ความคิดของคุณไอเดียของคุณค่อนข้างพุ่งกระฉูดหรือว่าคุณอาจจะต้องทำงานอะไรที่เกี่ยวกับความครีเอทีฟเป็น artist ต่างๆช่วงนี้ดีเป็นพิเศษผู้ใหญ่ค่อนข้างเมตตาเอ็นดูเราดีแล้วก็อันนี้อาจจะเสริมเพิ่มนิดนึงนะถ้าเรามีหิ้งพระอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ห้องของเราหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นแบบว่าบางคนมีโต๊ะทำงานมีหิ้งพระเล็กๆนะคะแบบไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระหรือหิ้งเทพหมั่นเช็ดถูปัดกวาดแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันพระหรือถ้าเปลี่ยนน้ำทุกวันได้ยิ่งดีแต่ถ้าเราขี้เกียจก็อาจจะเป็นทุกวันพระก็ยังดีนะคะอาจจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นธาตุน้ำสมบูรณ์คือความอุดมสมบูรณ์ความราบรื่นความราบเรียบหรือการเอาตัวรอดของคุณค่อนข้างเก่งหรือว่าช่วงนี้คุณจะปรับตัวในสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นได้บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของชั่วโมงของการเรียนรู้ชั่วโมงของการปรับตัวชั่วโมงของการที่เรากำลังจะเติบโตเป็น เติบโตทางความคิดเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ชีวิตของคุณช่วงนี้จะค่อนข้างราบรื่นราบเรียบอยากคิดอะไรไปแบบล่วงหน้าหรือว่าตีตนไปก่อนทั้งๆที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นพยายามอยู่กับปัจจุบันให้ได้แล้วก็ขอให้คุณทุกท่านมีความสุขความเจริญมากๆนะคะถ้าท่านใดอยากดูเป็นดวงสิบสองราศีประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดเป็นดวงส่งท้ายปีเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนที่กิ่งฟ้าทำเป็นประจำอยู่แล้วกิ่งฟ้าจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูราศีของคุณได้นะคะอ่ะก็วันนี้ขออนุญาตจบคำทำนายเด็กเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนการเด็กเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ